3 ใบไพ่ทาโร่ที่จะให้ความรักรุ่งพุ่งปังรับวันวาเลนไทน์นี้มีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ สวัสดีครับอยู่กับ ทาโรต์ สตอรี่ ครับคลับของคนรักการดูดวงนะครับจากการสำรวจในกลุ่มคนอ่านไพ่ทาโร่ด้วยใจนะครับได้มาทั้งหมด3ใบนะครับที่จะบ่งบอกว่าความรักจะรุ่งพุ่งปังรับวันวาเลนไทน์นี้นะครับใบแรกนะครับใบแรกก็จะเป็นไพ่2ถ้วยนะครับไพ่2ถ้วยเนี่ยแสดงถึงความรักที่โรแมนติกความรักที่สดใสความรักที่ชื่นมื่นนะครับใครได้ไพ่2ถ้วยในช่วงนี้นะครับรับรองว่าวันวาเลนไทน์นี้คุณจะแฮปปี้โรแมนติกกันแบบสุดๆเลยครับผม ใบที่2ที่เข้ารอบมานะครับก็จะเป็นไพ่1ถ้วยไพ่1ถ้วยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับโชคลาภในด้านของความรักเผลอๆอาจจะได้เจอกับคนรักในช่วงวันวาเลนไทน์นี้ก็ได้นะครับใครได้ใบนี้ไปก็หวังว่าจะเจอโชคลาภในด้านของความรักรับวันวาเลนไทน์นี้แน่นอนครับผม ส่วนใบสุดท้ายนะครับจะเป็น10ถ้วย10ถ้วยนี่แสดงถึงความรักที่เป็นในด้านของครอบครัวนะครับเป็นรักที่อบอุ่นเป็นรักที่แบบว่าสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันนะครับเป็นความรักที่ยืนยาวถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยก็ว่าได้นะครับเห็นไหมครับว่าความรักในแต่ละใบในแต่ละความหมายของไพ่ทาโร่ก็แตกต่างกันไปนะครับหรือว่ามุมมองในความรักของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีคนแนะนำหรือว่าอะไร recommend นะครับไพ่อีกหลายใบในด้านของความรักนะครับถ้าว่างๆแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอธิบายเกี่ยวกับไพ่ความรักอื่นๆที่คนแนะนำกันมานะครับหรือว่าใครอยากจะดูดวงช่วงนี้นะครับดูดวงเกี่ยวกับความรักการงานการเงินนะครับสามารถคลิกลิงก์นะครับบ้านเขียวได้เลยนะครับผมรับดูดวงให้ฟรีนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ทาโรต์ สตอรี่ ครับคลับของคนรักการดูดวงนะครับและมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับ